ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวข่าวนี้ค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 นะคะนำโดยนางสาว สุนันทาน้อยพิทักษ์พาณิชย์จังหวัดเพชรบุรีนำกลุ่มจังหวัดเพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และประจวบคีรีขันธ์ค่ะในนามเพชรสมุทรคีรีประกอบด้วยผู้ประกอบการท่องเที่ยวโรงแรมโอท็อป 23 กลุ่มภาครัฐ เดินทางมายังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในโครงการเชื่อมโยงการค้าชายแดนไทยพม่าลาวและประเทศในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ดร.ไกรบุญบันดาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่าการจัดทำโครงการเชื่อมโยงการค้าชายแดนเป็นโครงการระดับกลุ่มจังหวัดปีงบประมาณ 2557 จัดมาแล้ว 4 ครั้งค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 เป็นการเชื่อมโยงการค้าธุรกิจการท่องเที่ยวกับมาเลเซีย ขณะเดียวกันการเดินทางมาในครั้งนี้ค่ะยังได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงด้านการท่องเที่ยวร่วมกันระหว่างตัวแทนภาคธุรกิจกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 นำโดยนายวสันต์กิติกุลนายกสมาคมโรงแรมภาคตะวันตกเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะและสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนางสาวลิสาอึ้งเหงอุปนายกและเลขาธิการชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำนายศักดิ์สิทธิ์เอี่ยมจินดาประธานชมรมธุรกิจการท่องเที่ยวแก่งกระจานลุ่มน้ำเพชรและตัวแทนภาคธุรกิจจังหวัดสงขลานำโดยนายสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานายกุลสุนทรวิจิตรนายกสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลานายกฤษประธานราชนิกรนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ดร.ไกรบุญบันดาลรองผู้ว่าราชการเพชรบุรีค่ะ
คือในวันนี้ก็คงจะ พาผู้ประกอบการนะครับทั้งในด้านอุตสาหกรรมแล้วก็ในด้านของการท่องเที่ยวเนี่ย มาเพื่อที่จะเปิดตัวให้กับจังหวัด ในเขตของสงขลาเนี่ยนะครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอยู่ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่เนี่ยได้มาชม การที่เรามานำเสนอแหล่งท่องเที่ยวและการอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็หวังว่าในการมาวันนี้ก็คงจะ พาผู้ประกอบการเนี่ยมาเปิดตัวมาศึกษาลู่ทางในการที่เราจะ มานำเสนองานของแต่ละท่านเนี่ยนะครับว่าจะข้ามไปใน ประเทศเพื่อนบ้านของเราเมื่อเราเปิดเป็นอาเซียนในโอกาสอันใกล้ตอนนี้ก็มีเครื่องที่บินตรงนะครับจากสงขลาเนี่ยไปที่หัวหินเลยครับดังนั้นเนี่ย เมื่อเราได้มาเปิดตัวเหล่านี้แล้วก็ได้นำเสนอศักยภาพของทางกลุ่มจังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่า ความเชื่อมโยงระหว่าง ประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งจังหวัดทางภาคใต้เนี่ยกับภาคกลางตอนล่าง2เนี่ย ก็คงจะไปได้ดีครับ การทำ MOU วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะขยายความร่วมมือกันระหว่าง2ภูมิภาคนี้นะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันด้านการโรงแรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์การค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชื่อมโยงภูมิภาคและก็ชายแดนเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะด้วยมาตรฐานของสินค้าและบริการด้วยค่ะและได้ทำกิจกรรมผู้ซื้อพบผู้ขายแบบโต๊ะเจรจานะคะหรือว่า Table Top Sales โดยผู้ประกอบการสินค้าเด่นดีโรงแรมและสถานที่ท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดค่ะเพื่อส่งเสริมการขายและก็สร้างเครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจสร้างโอกาสในการขยายการค้าการบริการการลงทุนส่งเสริมและพัฒนาการค้ากับจังหวัดชายแดนด้วยนะคะไปฟังเสียงนางสาวสุนันทาน้อยพิทักษ์พาณิชย์จังหวัดเพชรบุรีค่ะพูดถึงจุดแข็งของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง2ค่ะ
ก็คือทางภาคใต้เนี่ยเขาเจาะจงที่จะมาชายแดนทางด้านมาเลเซีย ซึ่งเรามีแขกประจำอยู่แล้วนะคะ ปกติเพียงแต่เรามาติดตามลูกค้าเก่า แล้วก็เพิ่มช่องทางลูกค้าใหม่ นะคะ แล้วในการมาครั้งนี้เราไม่ได้เอาโรงแรมมาอย่างเดียว เพราะว่าการขายโรงแรมส่วนใหญ่คนจะรู้อยู่แล้วว่า โรงแรมที่ ของเพชรบุรีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สมุทรสงครามมีอะไรบ้าง สมุทรสาครมีอะไรบ้าง ประจวบมีที่ไหนบ้าง แต่เราได้นำสินค้าเด่นของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างสองเรามาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น snack ของหวาน ซึ่งเพชรบุรีขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ของสมุทรสงครามก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว ของเพชรบุรีจะเป็นน้ำตาลโตนดนะคะ แล้วก็ ถ้าอาหารทะเลแปรรูปใครก็สู้ของสมุทรสาครไม่ได้ ส่วนของประจวบเนี่ยเขาก็ดังเรื่องมะพร้าวเขาเป็นแหล่งผลิตมะพร้าวที่ใหญ่ที่สุดของภาคกลาง เขาก็จะมีพวก มะพร้าว น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ซึ่งกินแล้วมีคุณประโยชน์กับร่างกายนะคะซึ่งสกัดเย็นนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ
ค่ะ